สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูงานฝ้าไม้ระแนงที่ระเบียงเฉลียงกันศาสตร์หน้าบ้าน ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการขึ้นโครงข้าว ก่อนที่จะขึ้นโครงข้าวก็จะต้องมีการถ่ายระดับ ระดับภายนอกกับระดับภายในก็จะต้องทำการเท่ากันแล้วก็ทำการตีเส้นเอาไว้ ถึงจะทำการขึ้นโครงข้าวเมนหลัก โครงข้าวเมนหลักความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซน แล้วก็ตามด้วยโครงข้าวเมนซอยโครงข้าวเมนซอยความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไม่เกิน สามสิบห้า เซนนะครับ เมื่อทำการขึ้นโครงข้าวเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการติดตั้งไม้ระแนง ไม้ระแนงที่ใช้ก็สามารถที่จะใช้เป็นไม้จริง หรือว่าไม้ธรรมชาติ แต่ตัวนี้ก็จะใช้เป็นไม้สังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ ขนาด สี่ นิ้วความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สาม เมตรนะครับ ขนาดความยาวของไม้ระแนงก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร ขนาดความยาวไม่พอกับขนาดพื้นที่ของห้อง ดังนั้นจำเป็นก็จะต้องมีการต่อฝ้าไม้ระแนง การต่อก็จะต้องทำการต่อสลับแนวหัวท้าย เพื่อความแข็งแรงและก็เพื่อความสวยงาม เราไปดูจุดเข้ามุมเสาเหล็กขนาด สองคูณสี่ สองต้นเรียงกัน ความห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซน วัดให้ได้ขนาด แล้วก็ใช้ลูกหมูขนาด สี่ นิ้ว พร้อมกับใบตัดคอนกรีตในการตัดนะครับ ตัดหน้าขนาดเหล็ก สี่ นิ้ว ความลึกลงไปอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้ว แล้วก็ใช้ใบตัดแต่งรอยตัดเล็กน้อย หลังจากนั้นก็นำฝ้าไม้ระแนงขึ้นเป็นทำการติดตั้ง ก็จะต้องให้เขาเข้ากับล็อกมุมเสาทั้งสองต้นขนาดพอดีนะครับ ถึงจะทำการโป๊ปิดอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใช้สกรูเกลียว ยิงฝ้าไม้ระแนงเข้ากับโครงซีไลน์ จุดที่เราจะทำการยิงสกรูก็จะต้องใช้สว่านในการคว้านเล็กน้อย เวลายิงสกรูเข้ากับโครงซีไลน์ก็จะต้องให้สกรูจมลงไปในเนื้อไม้ของระแนง หลังจากนั้นถึงจะทำการโป๊ปิดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการทำฝ้าไม้ระแนงก็สามารถที่จะทำได้เป็นแบบล่องชิดกับล่องห่าง ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะล่องชิด ถ้าเป็นไม้ธรรมชาติก็อยากจะขอแนะนำให้ทำเป็นลักษณะล่องห่าง เพราะไม้ธรรมชาติเมื่อถูกความร้อนถูกความชื้น เขาก็จะเกิดอาการบิดโก่งบิดงอ แล้วก็จะทำให้ไม้หลุดออกมาจากโครงข้าว แล้วไม้ก็จะหล่นลงมา แต่ถ้าเราใช้เป็นไม้สังเคราะห์ซีเมนต์ไฟเบอร์ตัวนี้ ก็จะหมดปัญหาไม่ว่าจะโดนความร้อนโดนความชื้น อาการบิดโก่งบิดงอก็จะไม่เกิดขึ้น ปัญหาไม้หลุดออกจากโครงข้าวก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เราไปดูจุดเข้ามุมเสาหน้าบ้านอีกหนึ่งจุดก็จะต้องทำการตัดซอยให้ได้ขนาด แล้วก็ทำการแต่งรอยตัด แล้วก็ถึงจะนำแผ่นขึ้นเป็นทำการติดตั้งนะครับสำหรับทีมงานช่างก็จะเป็นทีมงานของช่างสวัสดิ์ช่างเยียว แล้วก็น้องเจน เวลานำฝ้าไม้ระแนงขึ้นไปทำการติดตั้ง ถ้าเขาไม่ลงล็อกลงตัวเราก็จะต้องทำการแต่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะต้องให้เขาลงล็อกเข้ามุมพอดี แล้วก็ถึงจะใช้สกรูเกลียวขนาดหนึ่งนิ้วในการยิงยึดเข้ากับโครงซีไลน์ด้านบน การยิงก็จะต้องให้หัวสกรูจมลงไปในเนื้อไม้นะครับ เราไปดูอีกหนึ่งจุดนำฝ้าไม้ระแนงขึ้นไปทำการ mark ให้พอดีกับเหล็กระแนงพรางตา แล้วก็ใช้ฉากในการตีเส้น แล้วก็ถึงจะใช้ลูกหมูขนาดสี่นิ้ว พร้อมกับใบตัดคอนกรีตในการตัดฝ้าไม้ระแนงตัวนี้เขาก็จะมีส่วนผสมของซีเมนต์ไฟเบอร์นะครับ ก็จะมีส่วนผสมพวกปูนปอร์ตแลนด์ ดังนั้นเวลาตัดก็จะใช้ใบตัดคอนกรีตในการตัด เราก็จะตัดอยู่สามมุมด้านข้างสอง แล้วก็ด้านในอีกหนึ่งนะครับ เมื่อตัดเสร็จก็แต่งรอยตัดด้านในเล็กน้อย เมื่อเกียร์แต่งรอยตัดพอดีเสร็จนะครับ ก็นำฝ้าไม้ระแนงขึ้นไปทำการติดตั้งก็จะต้องให้เขาเข้ากับล็อกมุมของเหล็กระแนงพรางตาพอดี แล้วก็ถึงจะใช้สกรูเกลียวขนาดหนึ่งนิ้วในการยิงยึดเข้ากับโครงซีไลน์นะครับ รอยต่อของฝ้าไม้ระแนงไม่ว่าจะเป็นจุดต่างๆ ก็จะต้องทำการไล่เก็บรายละเอียดให้หมด แล้วก็ถึงจะทำการโป๊หัวสกรูด้วยอะคริลิก การโป๊ด้วยอะคริลิกเราก็จะทิ้งให้แห้ง แล้วก็ถึงจะทำการขัดให้เรียบ แล้วก็ถึงจะทำการทาสีนะครับ